ซาซูโอโลแม้ฟอร์มไม่ดีแต่ก็น่าจะสามารถชนะสเปเซียที่อยู่ในลีกต่ำกว่าแล้วก็ฟอร์มก็แย่กว่านะครับในฟุตบอลโคปป้าอิตาเลียค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ ดอท คอม นะครับวันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับวันนี้พีจะมาพรีวิวนะครับฟุตบอลถ้วยอิตาลีนะฮะหรือว่าฟุตบอลโคปป้าอิตาเลียนะครับลงเตะในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเราประเทศไทยนะครับคู่ระหว่างทีมที่ฟอร์มย่ำแย่กระท่อนกระแท่นและเกินสองทีมในการมาเจอกันนะครับระหว่างซาซูโอโลทีมจากเซเรียอาจะเจอกับทางสเปเซียทีมจากเซเรียบีที่เพิ่งตกชั้นไปเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่ ไม่รู้จะลุ้นยังไงเหมือนกันเป็นทีมที่ฟอร์มย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับไปเริ่มมาที่ฝากฝั่งของทีมเยือนกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสเปเซียสเปเซียเนี่ยนะครับเป็นทีมที่เพิ่งตกชั้นจากกัลโช่เซเรียอาไปฤดูกาลก่อนนะฮะ ฤดูกาลนี้ก็อยู่ในเซเรียบีนะครับก็ตอนแรกเนี่ยลุ้นจะเลื่อนชั้นนะครับเพราะเป็นทีมที่เพิ่งตกไปนะฮะแต่ว่าฟอร์มในช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับสิบนัดหลังสุดของสเปเซียต้องบอกว่าเป็นทีมที่คลำหาประตูไม่เจอคลำหาเป้าไม่เจอครับสิบนัดหลังสุดสเปเซียนะครับมีถึงหกนัดเลยที่ยิงไม่ได้ก็คือเอ่อเท้าบอดกันทั้งทีมนะครับยิงได้เพียงแค่สี่นัดนะครับแต่ว่าการยิงไม่ได้หกนัดตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นทีมที่เน้นเอ่อบอลแพ็คแน่นๆอุดๆตามสไตล์อิตาลีแบบคลาสสิกโบราณเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่เอ่อมีเกมที่ไม่เสียประตูก็คือสามนัดยิงไม่ได้หกนะครับแล้วก็ไม่เสียสามและประเด็นคือเกมที่ไม่เสียประตูเนี่ยนะครับคือสเปเซียถ้าเกมไหนไม่เสียประตูเกมนั้นพวกเขาจะไม่แพ้ครับเพราะสามเกมที่ไม่เสียประตูเป็นเกมที่เขาชนะอ่าเป็นเกมที่เขาเสมอไปทั้งสามนัดนะครับในฟอร์มหลังสุดของเขานะฮะก็ออกลูกเสมอไปซะเยอะนะครับขนาดเจอกับทีมในเซเรียบีที่สเปเซียน่าจะมีชื่อชั้นดีกว่านะครับก็ยังฟอร์มกระท่อนกระแท่นนะครับออกเสมอตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีครับทีนี้ไปดูของฝากฝั่งของอ่าฝากฝั่งของซาซูโอโลกันบ้างนะครับทีมจากเซเรียอาทีมนี้นะต้องบอกว่าไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับ ฤดูกาลนี้มีสองเกมที่เป็นการล้มยักษ์นะครับก็คือการไปชนะอินเตอร์มิลานเฉือนอินเตอร์มิลานได้นะครับ สองหนึ่ง แล้วก็เป็นการชนะยูเวนตุสด้วยยักษ์ใหญ่ สี่สอง แล้วก็ยิงได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่เป็นสองเกมที่ซาซูโอโลยิงได้เยอะนะครับแล้วก็ชนะทีมใหญ่แต่ทีนี้เนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเล่นดีกับทีมใหญ่หรือเปล่าแต่ก็มีเกมที่เขาแพ้นาโปลีไป สองศูนย์ ครับแล้วก็เกมที่แพ้ลาซิโอไปก็ สองศูนย์ เหมือนกันนะครับเป็นทีมที่ไม่ค่อยยิงเหมือนกันซาซูโอโลในสิบนัดหลังสุดนะครับมีเกมที่ไม่สามารถยิงได้เนี่ยก็คือสี่นัดอ่ะฝั่งหนึ่งนะครับสิบนัดไม่ยิงสี่นัดอีกฝั่งหนึ่งสิบนัดก็ไม่ยิงหกนัดเจริญละพ่อนะฮะในเกมนี้นะครับคือคือในการเจอทีมใหญ่เนี่ยอาจจะมีทีเด็ดแต่ก็ไม่ได้เสมอไปส่วนในการเจอทีมระดับเดียวกันแล้วก็ทีมที่อาจจะเล็กนิดหน่อยนะครับหรือว่าเป็นน้องใหม่นะครับก็ยังออกเสมอหรือว่าออกแพ้ได้เหมือนกันตรงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีแต่ผมยังมองว่าการที่ซาซูโอโลเนี่ยยืนหยัดอยู่ได้ในกัลโช่เซเรียอานะฮะแล้วก็ยังมีการทำประตูได้ต่อเนื่องนะแม้ว่าจะยิงได้ไม่เยอะนะครับตรงนี้ชื่อชั้นของเซเรียอาน่าจะดีกว่าเซเรียบีและประเด็นคือพอไปดูฟอร์มการเล่นในการเจอกันฟอร์มการเล่นในการเจอกันของคู่นี้นะครับผมตอนที่สเปเซียเนี่ยนะครับยังอยู่ในกัลโช่เซเรียอานะครับฤดูกาลนั้นเนี่ยนะครับเล่นที่บ้านซาซูโอโลเนี่ยซาซูโอโลชนะไป และที่บ้านสเปเซียก็เสมอไป สองฤดูกาลหลังสุดซาซูโอโลชนะในบ้านและก็ไปเสมอที่บ้านของสเปเซีย แต่ถ้าเกิดไปดูรายการนี้เลยนะฮะโคปป้าอิตาเลียนะครับในการเจอกันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสิบเก้า เป็นทางซาซูโอโลที่ชนะได้ทั้งสองนัดแล้วก็เป็นการชนะคลีนชีทหนึ่งศูนย์และ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับจึงเป็นที่มาของข้อสรุปที่ว่าค่ำคืนนี้ซาซูโอโลแม้ว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการโชว์เซเรียอาแต่การเจอกับสเปเซียในบอลถ้วยนะครับน่าจะเป็นความได้เปรียบที่ทำให้ซาซูโอโลชนะได้นะฟันธงครับเกมนี้ซาซูโอโลจะชนะสเปเซียแต่เป็นการชนะไม่เยอะครับเฉือนได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่เป็นการพรีวิวจากผมพีนักเตะนะครับเจอได้ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ